สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ เป็นช่วง วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นช่วงที่ ประเทศไทยโดยเฉพาะ ด้านตอนบนก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคเหนือเนี่ยมีฝนในช่วงนี้เนื่องจากว่า เกิดจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนมู่หลานนะครับ ซึ่งก็เฉียดเฉียดประเทศไทยนะไม่ได้ผ่านประเทศไทยแต่ว่าก็มีอิทธิพลทำให้ฝนตก ซึ่งผมย้ำตลอดทุกคลิปนะครับว่าช่วงนี้หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นปีที่ค่อนข้างจะฝนดีในส่วนของประเทศไทยตกมาในต้นปีนะครับฝนดีนี่เป็นเป็นผลดีกับ พืชบางส่วนที่ต้องการน้ำเยอะนะครับอย่างเช่นข้าวอย่างเงี้ย แต่ข้าวในที่ลุ่มก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าน้ำท่วมนะครับ ก็อาจจะได้ดีตรงข้าวในที่ดอนนะครับแต่ว่าพืชที่มีปัญหาเวลาฝนดีก็คือในส่วนของมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำนะครับแล้วก็วันนี้ผมลงมายังไร่สอเกษตรอีกไร่หนึ่งนะครับสอเกษตรมีหลายไร่นะครับก็คือมีมีไร่ปลูกประมาณเกือบร้อยไร่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่ปลูกที่แตกต่างกันสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของพื้นที่ปลูกที่มีปัญหาเนื่องจากว่าปีนี้ฝนดีนะครับปีที่ผ่านมา ไร่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะให้ผลผลิตดีนะครับอย่างเช่นปีหกสี่เนื่องจากว่าปีหกสี่เนี่ยแถวนี้ฝนจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้จะได้ผลดีแต่พอเป็นปีหกห้านะครับเป็นช่วงที่ฝนตกหนักนะครับแล้วก็มันตรงนี้ยังไม่ครบปีด้วยก็คือประมาณสิบเดือนนะครับสิบเดือนเนี่ยผมก็เกณฑ์คนงานมาขุดแล้วครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ก็คือจะไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่คือตรงตรงพื้นที่เพาะปลูกเป็นตัวอย่างของพื้นที่เพาะปลูกที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะลุ่มนะครับหมายความว่าเวลาฝนตกเนี่ย น้ำก็จะขังน้ำขังเกิดอะไรขึ้นนะครับในส่วนของมันสำปะหลังก็จะ ทำให้หัวเน่าในกรณีที่มันเป็นหัวแล้วนะครับหรือถ้ามันที่กำลังโตก็อาจจะโตไม่ดีทีนี้ผมพาลงมาดูนะครับตรงนี้ก็คือเกิดจากการที่น้ำมันขังนะครับน้ำฝนตกมา สามสี่ เดือนติดกันแล้วทำให้เนี่ย เวลาขุดมันเนี่ยจริงๆลำต้นเขาจะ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 โตปกตินะครับแต่พอขุดออกมาแล้วถอนออกมาจะเห็นว่าเป็นลักษณะหัวหัวเน่านะครับ ก็คือเนี่ยหัวเน่าก็จะไม่ได้อะไรเลยคือท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เคยปลูกมันก็น่าจะรู้นะครับเวลาเราปลูกมันในที่ร่มเนี่ยเออในที่ลุ่มมากๆเนี่ย หลังจากที่ มันมันโตแล้วเราดูลักษณะต้นของมันแล้วเนี่ยเออมันน่าจะสวยแล้วก็มีหัวแต่พอขุดลงไปปุ๊บอ้าว มีแต่ต้นไม่มีหัวนะครับเนื่องจากว่าหัวเน่าหมดนะครับนั่นคือปัญหาอีกตัวหนึ่งในเรื่องของการปลูกมันนะครับสำหรับคนที่ปลูกนานในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมนะครับก็คือในพื้นที่น้ำขังทีนี้มาดูหัวเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือนี่คือหัวในส่วนกลุ่มที่ขุดออกมาแล้วนะครับก็จะมีบางส่วนที่เนี่ย ก็จะกลายเป็นเหลือนิดเดียวบางส่วนก็จะเน่าไปแล้ว ก็คือ กลายเป็นว่าปลูกมันในพื้นที่ตรงนี้ในปีนี้เนี่ยจะไม่ได้อะไรต่อให้บำรุงดีขนาดไหนนะครับหมายถึงว่าลำต้นสวยงามแล้วก็ช่วงแรกๆลำต้นสวยไม่มีหญ้าให้ปุ๋ยดีแต่พอเกิดฝนตกมากๆย้ำนะครับท่านผู้ชมผมย้ำตลอดว่าเวลาฝนตกมากๆเนี่ยอย่าให้น้ำขังนะครับถ้าน้ำขังเนี่ยถ้ารู้ว่าน้ำจะขังหรือว่ารู้ว่าช่วงฝนจะตกเนี่ยควรจะรีบขุดนะครับ ได้นิดนึงดีกว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ใครจะบอกว่ารอให้มันหัวโตกว่านี้นิดนึงก็คือ เจอน้ำขังเข้าไปนิดนึงหัวมันก็จะเน่านะครับเพราะสรุปแล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยก็คือขุดขึ้นมาก็จะมีแต่ลำต้นแล้วก็มีเง่านะครับส่วนข้างล่างที่อยู่ในดินก็จะกลายเป็นหัวเน่าไปแล้วนะครับก็เป็น วิธีการอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการปลูกมันสำปะหลังมันนี่ข้อดีเขาคือไม่ต้องการน้ำเยอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเจอน้ำเข้าไปเยอะ ก็เป็นปัญหาทันทีนั่นคือผลผลิตไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ผมเชื่อว่าได้หลายท่านน่าจะเจอปัญหาเหมือนไร่ผมไร่นี้นะครับก็คือในส่วนของการที่ฝนตก ฝนตกชุกแล้วก็ มันอยู่ในที่ลุ่มเพราะฉะนั้นเวลาช่วงหน้าขุดมันเนี่ยอาจจะอาจจะได้ผลไม่ดีเท่ากับปีที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งปีนี้มันราคาดีนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเห็นว่าน้ำจะเริ่มขังหรือว่าเห็นท่าไม่ดีก็ควรจะขุดมาขายนะครับดีกว่าที่จะไม่ได้ขายอะไรเลยก็คือมีแต่ลำต้นขึ้นมานะครับก็เป็นข้อคิดดีๆจากสอเกษตรวันหยุดนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กระดิ่งนะครับช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับเป็นช่อง YouTube ดีๆสำหรับเกษตรกรหรือผู้สนใจในเรื่องการทำเกษตรที่หลากหลายแล้วก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรครับขอบคุณครับ